ผลการดำเนินงานประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การประชุมอบรมต่างๆ การดำเนินงานที่สำคัญ รายงานผลการเบิกจ่าย แผนการดำเนินงานต่อไป โครงการฝึกอาชีพในสถาบัน หลักสูตรระยะสั้นหนึ่งวัน ดำเนินการเปิดฝึกอบรมอาชีพในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน ยี่สิบ หลักสูตร มีการประสานหน่วยงานท้องถิ่นเพื่อดำเนินการสอบข้อเท็จจริงผู้ประสบปัญหาทางสังคม ในโครงการสนับสนุนการรวมกลุ่มประกอบอาชีพ หนึ่งร้อยสิบ วัน จำนวน หนึ่ง กลุ่ม และโครงการสร้างชีวิตใหม่ให้สตรีและครอบครัว หนึ่งร้อยสี่ วัน จำนวน ห้า กลุ่มค่ะ การพิจารณาให้ความช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคม การช่วยเหลือเงินอุดหนุนสงเคราะห์ครอบครัว เงินงวดที่หนึ่ง สามแสนหกหมื่นสามพัน บาท จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ราย รายละ สามพัน บาท เงินงวดที่สอง ส องแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท จำนวน แปดสิบห้า ราย รายละ สามพัน บาท แปดสิบสี่ ราย และรายละ สองพัน บาท หนึ่ง ราย มีแผนพิจารณาเบิกจ่ายในเดือนสิงหาคม แผนการดำเนินการเดือนมิถุนายน ถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ แผนการเบิกจ่ายครั้งที่หนึ่ง มีการประชุมพิจารณาการให้ความช่วยเหลือในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ จำนวน หกสิบหก ราย รายละ สามพัน บาท เป็นเงิน หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท แผนเบิกจ่ายครั้งที่สอง พิจารณาเบิกจ่ายในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ กิจกรรมอบรมเพื่อพัฒนาเครือข่ายและขยายผล ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้าประเวณี ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ มีการจัดทำสื่อสร้างสรรค์ รณรงค์ตามพรบการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้าประเวณี พรบคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัว และพรบความเท่าเทียมระหว่างเพศ กลุ่มเป้าหมายเป็นเยาวชนในชุมชน จังหวัดสตูล สองพื้นที่ ดำเนินการในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ด้านการประชาสัมพันธ์ มีการจัดทำโครงการประชาสัมพันธ์วันสตรีไทย มอบกำลังใจสู้โควิด ชุดศูนย์ใต้มอบกำลังใจสู้โควิด มีการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ รณรงค์วันสตรีไทย เพื่อเป็นการรณรงค์ให้เห็นถึงคุณค่าและความสำคัญของสตรีไทย รวมทั้งมอบชุดเจลแอลกอฮอล์และหน้ากากอนามัย เพื่อมอบกำลังใจให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตโควิด มีการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์งานบริการต่างๆของศูนย์เรียนรู้ เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงงานบริการของศูนย์ได้มากยิ่งขึ้น โครงการเศรษฐกิจพอเพียง มีการปลูกต้นมะพร้าว ต้นมะม่วง ต้นสตอ และพืชผักสวนครัวต่างๆ เช่นผักบุ้ง ผักกวางตุ้ง ผักคะน้า และมีการเลี้ยงไก่ขายด้วย